ประธานกสทช.งานงอกอีก มุบมิบออกประกาศคัดเลือกเลขากสทช.ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตุลาการผู้แถลงคดีชี้ประกาศประธานกสทช.ที่ให้ลุยไฟคัดเลือกบุคคลเป็นเลขาธิการกสทช.ส่อไม่ชอบด้วยกฎหมายไร้อำนาจดำเนินการให้กสทช.ต้องจัดทำคลอดเกณฑ์คัดเลือกสรรหาใหม่ยกกระบี่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาศาลปกครองกลางได้นัดพิจารณาคดีหมายเลขดำที่ 1921/2566 ซึ่งเป็นคดีที่นางสุรางคณาวายุภาพผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ยื่นฟ้องศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณบุญใบชัยพฤกษ์ประธานกสทช.ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 และคณะกรรมการกสทช.ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ต่อศาลเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเพิกถอนคำสั่งหรือประกาศหรือคำวินิจฉัยผลการคัดเลือกบุคคลเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการกสทช.ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 หรือประธานกสทช.โดยให้มีผลย้อนหลังไปนับตั้งแต่เริ่มต้นและให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ออกระเบียบหรือประกาศเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการในการคัดเลือกรวมถึงดำเนินการคัดเลือกหรือสรรหาเลขาธิการกสทช.ใหม่ให้ชอบด้วยกฎหมายในการพิจารณาของศาลวันนี้ตุลาการผู้แถลงคดีได้แถลงต่อองค์คณะตุลาการศาลปกครองกลางสรุปสาระสำคัญได้2ประเด็นคือ 1 เห็นควรให้เพิกถอนประกาศของประธานกสทช.เกี่ยวกับการคัดเลือกบุคคลเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการกสทช.เพราะเป็นการกระทำที่ไม่มีอำนาจและไม่ชอบด้วยกฎหมายและกสทช.ไม่ได้ให้สัตยาบันต่อประกาศของประธานกสทช.ดังกล่าวและ 2 เห็นควรให้ยกฟ้องกรณีกสทช.ละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ในการออกประกาศเนื่องจากศาลไม่อาจก้าวล่วงหรือบังคับให้กสทช.ออกประกาศหรือกำหนดระยะเวลาให้ออกประกาศได้เพราะเป็นดุลพินิจของกสทช.อย่างไรก็ดีแม้คำแถลงการของตุลาการผู้แถลงคดีจะไม่ใช่คำพิพากษาเพราะยังต้องรอฟังคำพิพากษาขององค์คณะตุลาการศาลปกครองแต่กฎหมายกำหนดให้ศาลปกครองต้องพิมพ์เผยแพร่คำพิพากษาขององค์คณะและคำแถลงของตุลาการผู้แถลงคดีต่อสาธารณะด้วยก่อนหน้านี้ประธานกสทช.ได้ออกประกาศประธานกสทช.ให้ดำเนินการคัดเลือกบุคคลเข้ารับการคัดเลือกเป็นเลขาธิการกสทช.แม้ถูกคัดค้านและทักท้วงจากกสทช.ที่เห็นว่าไม่มีอำนาจที่จะดำเนินการได้โดยลำพังแต่ก็ไม่สามารถจะทัดทานได้แต่ในที่สุดที่ประชุมกสทช.มีมติไม่เห็นชอบตัวบุคคลที่ได้รับการสรรหาคือนายไตรรัตน์วิริยศิริกุลทำให้ประธานกสทช.ไม่สามารถจะแต่งตั้งเลขาธิการกสทช.คนใหม่ได้จนกระทั่งปัจจุบันโดยยังคงให้นายไตรรัตน์ทำหน้าที่รักษาการเลขาธิการกสทช.ต่อไปทั้งที่ยังคงมีปัญหาด้านคุณสมบัติว่าได้รับการต่ออายุในตำแหน่งรองเลขาธิการกสทช.ด้านโทรคมนาคมและกลยุทธ์องค์กรหรือไม่